สวัสดีค่ะพี่น้องรายการพระคำนำสุขมาถึงท่านแล้วนะคะสิบนิ้วประนมบังคมโยไว้ทั้งยิ่งทั้งชายที่เมตตาไม่เป็นน่าเอ่ยวันนี้วันหัดข้อปฏิบัติจิตใจให้สดใสบริสุทธิ์ยุติธรรมความชั่วให้กลัวพระเจ้าได้ข้าววันข้าววันน่าเอ่ยว่าแม่เอ้ยได้ข้าววันข้าววันน่าเอ่ยได้ข้าววันทุกคนให้บริสุทธิ์นะ สดุดียี่สิบห้าข้อสิบทางทั้งสิ้นขององค์พระผู้เป็นเจ้าเปี่ยมด้วยความรักเมตตาและความซื่อสัตย์แก่บรรดาผู้ที่รักษากฎเกณฑ์แห่งพันธสัญญาของพระองค์ฉะนั้นใครรักษากฎเกณฑ์พันธสัญญาของพระองค์และพระองค์จะอวยพรมากมายความรักเมตตาความซื่อสัตย์ ของพระองค์ก็อยู่กับผู้นั้นและผู้นั้นก็มีความรักความเมตตาและความซื่อสัตย์เหมือนพระองค์ทุกๆวันให้คนเห็นทั่วโลก อธิษฐานก่อนค่ะสาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์เพคะลูกขอสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ทุกลมหายใจเพคะ Sorokose, Our Father in heaven, hallowed be your name, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our debt as we also have forgiven our debtors, and lead us into temptation, but deliver us from evil. For yours is the kingdom and the power and the glory forever. Amen. ขอพระบิดาเสด็จมาเป็นประธานในพิธีเถิดเพคะ ขอพระบิดาเทพระพรลงมาจากฟ้าสวรรค์ให้ลูกทุกคน ที่ใจสัตย์ซื่อมือสะอาดในการประกาศข่าวประเสริฐ ข่าวประเสริฐเป็นฤทธิ์เดชของพระเจ้าที่พระเจ้าให้จัด ทำจัด สำแดงอัศจรรย์ให้คนเห็นทั่วโลกและให้ประกาศทั่วโลกเพื่อคนหลงกลับจิตคนทำผิดกลับใจวรคสีฮารคสีหากลูกทุกคนทำผิดเรื่องไรกราบขอประทานอภัยบาปด้วยเถิดเจ้าค่ะ ขอพระเจ้าเทพระพรลงมาเทพระพร ลงมาไม่ขาดสายดังหาฝนไปคะ โซโรโกฟอร์ฟอร์คือวารคาชีโฮโรฟอร์คาเซสิ่งชั่วร้ายหมดไปในนามพระเยซูซารคาชีโรโกเซขอมีแต่สิ่งดีสิ่งเป็นมงคลเกิดที่บ้านและที่บ้านลูกทุกคนทุกครัวเรือนจนสุดปลายแผ่นดินโลกในวันนี้ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์เถิดเจ้าค่ะขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูอาเมน Thank Jesus Praise Lord Praise Lord ขอบคุณพระเยซูสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้านะแมวมันสรรเสริญพระเจ้าพระเจ้าช่วยคนให้รอดคนตาบอดก็ให้ได้คนกายก็พูดได้เป็นโรคไร้ให้ได้ทั้งเป็น สรรเสริญพระเจ้านะแมวมันสรรเสริญพระเจ้า เมื่อพระเยซูอยู่ใกล้เราจะไม่เศร้า ทุกคำเช้าตามพระองค์ผู้ทรงฤทธิ์ ไปที่ ใดไม่มีภัยในชีวิต เพราะพระคริสต์ทรงนำทางอย่างปลอดภัย รักพระเจ้ามากกว่าสิ่งใดในโลกนี้ ตั้งฤดีมั่นคงอย่าสงสัย ทำสิ่งใดให้พระองค์ทรงพอพระทัย ขอเกิดใหม่ในพระเยซูผู้ชนะโลก ฮาเลลูยา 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 ไม่มีรักใดๆที่ยิ่งใหญ่กว่าใครในโลกนี้เท่าพระองค์ที่ทรงพลีชีวิตเพื่อไถ่บาปเรา ให้ทุกคนเชื่อฟังทั้งถ่อมใจคงตามไปให้สุดใจในชนทุกเผ่า ไม่มีใครรักจริงที่ยอมตายแทนเราจงรับเอาความรักแท้จากพระเยซู ฮาเลลูยา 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 กาลาติยาสีโอปาราสียาสิเรเซ ฮาเลลูยา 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 นมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริงขอสิ่งชั่วร้ายหมดไปในนามพระเยซูอาเมน โลกนี้จะมีความสุขเพราะทุกคนมาเชื่อพระเจ้ากันทั่วโลกาพาสุขสันต์โจนไปนั่นและไอ้มดได้เม็ดแม่โลกจะแตกแยกเป็นสองเสียงฝ่าผ้าเปรียงลงมาก็อย่าหวาดกลัวเพราะไม่ทำชั่วเราทำแต่ดีพระเจ้านี่คุ้มครองข้าแม่เออพระเจ้านี่คุ้มครอง พระเจ้าคุ้มครองพี่น้องทุกท่านที่ชอบธรรมและยำเกรงพระเจ้านะคะที่ซื่อสัตย์สุจริตคนซื่อสัตย์จะอยู่กับพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมน <coughs> พระคำที่มาถึงท่านในวันนี้ลูกาบทที่สิบสี่ข้อห้า Then and answered them saying, Which of you having a donkey donkey แปลว่าลานะ or an ox that has fallen into a pit uh, will not immediately pull him out on the Sabbath day? พระองค์จึงตรัสกับเขาทั้งหลายว่าคนไหนในพวกท่านถ้าจะมีลาหรือโคตกบ่อจะไม่รีบฉุดลาก มันออก ในวันสะบาโตหรือหมายถึงวันสะบาโตนี่พระเจ้าทรงรักษาคนง่อยก็หายคน พิการเดินได้ใช่ไหมแล้วคนก็ต่อว่าไง อ่าเสร็จแล้วพระเจ้าบอกอ้าวถ้าโคลาตกลงไปในบ่อจะไม่ช่วยฉุดลากมาหรือ ปล่อยให้โคตายหรือจริงไหมอะพี่น้องเหมือนพี่น้องอะ ถูกรถชนรถล้มมันเนี้ยหรือตกลงไปในเหวพวกนี้เราไม่ช่วยหรือในวันสะบาโตต้องช่วยทุกวันพระเจ้าถึงบอกว่าต้องช่วยทุกวันไม่ว่าวันไหน พระเจ้าไม่ให้ทำงานในวันสะบาโตใช่ แต่งานช่วยคนนี่ทำได้พี่น้องนึกออกไหม ช่วยคนได้ทุกวันไม่เป็นวางมือในนามพระเยซูทุกวันไม่ว่าวันไหน พี่น้องเจ็บไข้ได้ป่วย เมื่อวานก็ซืนก็ไปวางมือให้ เมื่อวานก็วางมือให้ วางมือเขาให้ทุกวันเลย เขาเจ็บป่วยเป็นนี้เดินไม่ได้ อีกคนนึง จะปวดหัว อีกคนปวดท้อง อีกคนนอนไม่หลับนะต้องทำทุกวันแหละพี่น้อง พระเจ้าถึงตรัสไง แม้วันสะบาโตก็จะช่วยเหลือคนได้ให้รู้ไว้อย่าผลัดเวลา ช่วยคนได้ในทุกชีวาไม่ว่าวันนั้นจะเป็นวันอะไร ให้ตั้งใจช่วย แม้วันสะบาโตก็ต้องตั้งใจทำ นะเพราะพระเจ้าพระเจ้าให้ทำ ต่อไปลูกา บทที่สิบสามข้อสิบห้า The Lord then answered him and said, Hypocrite, uh, does does not each one uh, of you on the Sabbath loose his ox and donkey from the stall and lead it away to water it? แต่พระองค์ตรัสตอบเขาว่า โอ้ คนหน้าซื่อใจคด เจ้าทั้งหลายทุกคนได้แก้วัวแก้ลาจากคอกมันพาไปให้กินน้ำในวันสะบาโตไม่ใช่หรือเห็นไหม โอ้คนอื่นว่าแต่พระองค์ว่าทำไมรักษาในวันสะบาโต แล้ว ไม่แก้วัวแก้ควายไปกินหญ้าหรือให้ปล่อยให้มันอดหรือวันสะบาโตจริงแม่พี่น้องปรบมือถวายแก่พระเจ้า พระเจ้าพูดถูกเพ นะ วันสะบาโตไม่งั้นกอดมือกอดเท้าแล้วไม่ให้วัวกินข้าวเลยเราก็ไม่ต้องกินข้าวแล้วไม่ทำอะไรไม่ได้พี่น้องคนละเรื่องนะคนละงาน พระเจ้าให้ ทำอาหารกินได้ พระเจ้าเลี้ยงโคได้ วัน จูงโคไป พระเจ้าให้จูงโคไปกินข้าวก่อนแล้วเราไปวันสะบาโตไปโบสถ์ได้ไม่เป็นไรไม่ผือ จะให้เขาอดหรือ พระเจ้าถามอย่างเงี้ย คนหน้าซื่อใจคดจะพูดปดตลอดมาแก้วัวลาไปกินหญ้าก็บอกว่าไม่พระองค์ทรงช่วยคนทุกวันให้รู้ไว้ไม่ว่าวันไหนช่วยคนได้ทุกวันให้สุขสันต์เอ่ยเอ่ยเอ่ย ฉะนั้นช่วยทุกวันพี่น้อง การช่วยคนนี่ช่วยได้ทุกวัน คนตกหกล้มคนพลัดตกคูตกบ่อตกท่อ นะวัวตกคูตกบ่อตกท่อช่วยได้เพนึกออกไหมวันสะบาโตก็ไม่เว้นนะแต่พระเจ้าไม่ให้ทำงานหมายถึงทำงาน เราไปรับจ้างเขาวันนี้สมมุติรับจ้างขายของก็ไม่เราหยุด เราไปรับจ้างถูบ้านก็เราหยุดเรารับจ้างโกยขยะเราก็หยุดพนันแน่พี่น้องนอกจากส่วนรวมส่วนรวมก็ ประชุมกันเออเก็บขยะกันนะทั้งเมืองให้บ้านเมืองสะอาดก็ไปพนันแน่เมื่อก่อนนี้ แต่ไม่ใช่ด้วยไปทำงานรับจ้างแต่ถ้ารับจ้างเพื่อเอาเงินแลกเงินมานั่นน่ะไม่ได้พี่น้อง รับจ้างเพื่อแลกเงินมาเห็นเงินมากกว่าพระเจ้าไม่ได้นึกออกไหมต้องตีบทให้แตกนะ อ่าแล้วในลูกาสิบห้าข้อสี่นั้นใครในพวกท่านที่มีแกะ ร้อยตัวและตัวหนึ่งหลงหายไปจะไม่ทิ้งเก้าสิบเก้าตัวนั้นไว้ที่กลางทุ่งหญ้าแล้วออกไปตามหาวัวที่หายไปนั้นจนกว่าจะพบหรือ อธิบายว่าตามหาวัวที่หายไปนั้นคือเพราะว่าบุตรมนุษย์นี้มาเพื่อแสวงหาผู้ที่ช่วยหลงหายไปนั้นให้รอด อุปมาบทนี้นะแสดงให้เห็นถึงจุดประสงค์ของพันธกิจของพระเยซูคริสต์ในโลกนี้เปิดเผยพระประสงค์ของพระเจ้าให้ช่วยกัน ช่วยผู้ที่หลงหายให้รอดชั่วนิรันดร์เนี่ย เหมือนไม่เป็นนี่เมื่อก่อนหลงหายไปใช่ไหมพระเจ้ามาช่วย ให้รอดนิรันดร์นึกออกไหมลูกแสแหลก็เหมือนกัน ลูกเจ้าเอก็เหมือนกันลูกจงดีลูกจักริดลูกอภิญญาพระเจ้ามาช่วยให้รอดนิรันดร์นึกออกไหมตอนแรกบาปสุดๆสิ่งสำคัญในหัวใจคือพระเจ้าใน ในการ เสาะหาคนบาปที่หลงหายพระเจ้าเสาะหาให้เรื่อย เพื่อนำเข้าสู่การไถ่ของพระเจ้า เมื่อคนบาปคนหนึ่งกลับใจใหม่ทั้งพระเจ้าและสวรรค์ต่างชื่นชมยินดีปรบมือถวายเกียรติพระเจ้าเห็นไหม แม่เพ็ญพูดอยู่ทุกวันปรบมือถวายเกียรติพระเจ้าและปรบมือให้คนที่กลับใจจากบาปนะมาหาพระเจ้า ไม่มีการถวายบูชาหรืองานทนทุกข์ใดๆที่มากเกินไปในการสอหาการคนหลงหายและนำเขากลับมาหาพระเยซูคริสต์ เนี่ย ไม่มีการถวายเครื่องบูชาใดๆที่ยิ่งใหญ่กว่านี้อีกแล้วเนี่ยไม่เป็นเรื่องต้องทำทุกวันว่าประกาศทุกวันหาคนรับเชื่อทุกวันนะตามเฟซตามไลน์เนี่ยเขาว่าตามบางคนว่าตามเขาก็ประสบผลสำเร็จกันนะเขาก็ติดสนิทกับพระเจ้าแล้วต่อมาเขาบอกว่าตั้งแต่รับเชื่อกับแม่เพ็ญแล้วปฏิบัติตามทุกวันฟังทุกวันนะ ก็ เจริญเติบโตฝ่ายวิญญาณขึ้นเรื่อยๆตอนนี้เกิดผลมากมายเห็นไหม ตอนแรกเขาไปอยู่โบสถ์นะหนังแต่เดี๋ยวนี้เขากลับไปอยู่โบสถ์ไฟแล้วเขาก็สบายเขาบอกรู้สึกเบาสบายกว่าเดิมแล้วก็ดีขึ้นการงานก็ดีขึ้นกิจการงานดีขึ้นทุกอย่างนะขอบคุณพระเจ้า แล้วข่าววันนี้พระสงฆ์ไม่ควรสะสมทรัพย์นะคนเราก็เหมือนกันไม่ควรสะสมทรัพย์ทางโลกควรสะสมทรัพย์ทางสวรรค์พระเจ้าตรัสไว้ในพระคัมภีร์มัทธิวนั่นแหละพี่น้องไปอ่านดูว่าใช่ไหมทรัพย์สมบัติควรควรสะสมไว้สวรรค์ทรัพย์สมบัติมนุษย์นี่แมงกัดกินได้นะไม่เป็นต้องเปิดดูเรื่อยตามใจอะไรนะแมงมั่งแมงสาบมั่ง ตามใจอะไรอะถ้าเราวางไว้นานๆมันจะแทะเหมือนบัตรประชาชนหรืออะไรนะสำเนาทะเบียนบ้านบ้างอะไรบ้าง ทรัพย์สมบัติของเราที่มีอะ แมงสาบมั่งแมงตัวเล็กๆมั่งมดมั่งกัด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 ได้ต้องหาลูกเหม็นหยอดไว้หรือแป้งร้อนๆหยอดไว้เรื่อยของแม่เป็นหยอดไว้ เพื่อกันแมงนั่นเองนะยี่สิบสามสิบปีออกดูเอามาดูทีเอายังเหมือนเดิมก็ยังดีแต่บางบ้านนี่หนูกัดแทะขาดหมดนั่นต้องชำรุดแล้วพี่น้องต้องไปทำใหม่ แมงสาบกัดหมดวันนั้นมีคนนะฝาก ตังไว้ เรียบร้อยกัดหมดเกลี้ยงเลยพี่น้องหนูแทะหมดนะ นั่นแหละเขาเรียกว่าสะสมทรัพย์ในทางโลกหนูแทะได้แมงสาบแทะได้ เนี่ยพระเจ้าตรัสไว้ก่อนที่เราจะเกิดอีกเห็นไหมตั้งแต่ดึกดำบรรพ์แล้วพระเจ้าตรัสตรงเพงเพงเพงเลย ทรัพย์สมบัติสวรรค์นี่อิ่มนิรันดรทรัพย์สมบัติทางโลกนี่ชั่วคราวเพราะแมงกัดกินได้โจรลักขโมยไปได้พระเจ้าตรัสไว้ฉะนั้นที่พระที่โดนข่าวเดี๋ยวนี้พระสมบัติทรัพย์สมบัติ สะสมทรัพย์สมบัติหมาทางโลกนี่เห็นไหมสับสับเต็มไปหมดบางคนห้าสิบล้านไปนี้ยิ่งก็ติดเลยพี่น้อง ซึ่งเดี๋ยวนี้พระสงฆ์ไม่ต้องรับตังค์ไงดีนะกฎหมายไม่พระสงฆ์ไม่รับตังค์ไงดี <laughs> คนเราทำอะไรก็อย่าไปรับตังค์อย่าไปหวังเงินนะบางคนไปเสกนะให้เขาเสกนะโมโตเตเอาตังค์เขาที่ห้าร้อยพันไม่ควรพี่น้อง ไม่ควรเอาตังค์ทำให้ฟรีทำให้ฟรีเหมือนไม่เป็นวางมือในนามพระเยซูฟรีหมดทั่วโลกเนี่ยนะฟรีหมดไม่ต้องคิดตังค์ใคร นะฟรีหมดเพราะพระเจ้าให้มาฟรีๆทำอะไรก็ให้คนฟรีๆเพราะนั้นนะพี่น้องอย่าไปคิดตังค์เขา เพราะโลกเดี๋ยวนี้มีแต่สิ่งหลอกลวง มีแต่คนโกงคนโกงแผ่นดินโกงชาติโกงศาสนาโกงแผ่นดินกันเพราะนั้นพวกเราไม่โกงพวกเราเป็นคริสเตียนต้อง ทำแต่ความดีไม่ผิดศีลธรรมไม่ลักขโมยไม่เข็นฆ่าไม่อิจฉาไม่นินทากันทุกที่ไม่จองหองไม่หวดตัวไม่โลภพนี้ทำความดีอย่างเดียวตามที่พระองค์ทรงนำพระองค์ทรงนำให้พูดให้ทำให้คิดเองนะคะ เพลงที่พระเจ้าให้วันนี้ จงช่วยคนพ้นไฟในทุกวัน รับสุขสันต์จากพระองค์ทรงยิ่งใหญ่ ช่วยคนหลงให้ได้มากลับจิตใจ ไม่หลงไปทำชั่วให้กลัวบาปเวร เกรงกลัวพระเจ้าเพราะพระองค์ทรงมองดูอยู่ จงดูพระเยซูผู้ทรงไถ่ที่ตรงกางเขนเพื่อให้ทุกคนกลับใจได้พ้นบาปเวร เชิญแบกกางเขนตามพระองค์ผู้ทรงใจ จงช่วยคนพ้นไฟในวันนี้ ตั้งหรือดีเดินตามพระองค์ทรงยิ่งใหญ่ พระเยซูผู้ทรงนำผู้คนให้พ้นบึงไฟ กลับใจใหม่มาหาพระองค์มั่นคงสืบไปชัยโยอาเมน อาเมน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  อ่าต่อไปพระเจ้าให้ตอนตีสี่ตีห้าเนี่ยนะ ข้ารักพระเยซูผู้ทรงรักข้า กราบพระบิดาทุกเวลาทูลขอพระพร และทำตามที่พระองค์ทรงตรัสสอนก่อนจะจรขอพรจากพระเจ้าทุกวัน พระเยซูทรงอยู่กับทุกคน ทุกแห่งหนที่พระองค์ทรงเลือกสรร คนซื่อตรงจะอยู่กับพระองค์มั่นคงทุกวัน มงกุฎสวรรค์เป็นของทุกท่านที่ซื่อตรงเอ่ย มงกุฎสวรรค์เป็นของทุกท่านที่ซื่อตรงเอ่ยฮาเลลูยามาสรรเสริญพระเจ้าเห็นไหมพระเจ้าให้เพลงนี้แม่เป็นก็ชอบหล่ะแล้วนะ ข้ารักพระเยซูเห็นไหมอ่ะแล้วก็พระเยซูจะอยู่กับทุกคนทุกแห่งหนพระองค์ทรงเลือกสรรมาเนี่ยเลือกสรรลูกเจ้าเอมาเลือกสรรลูกจิรภามาเลือกสรรลูกจักริดมาลูกอภิญญาลูกๆทุกคนนะแม่เป็นด้วยพระเจ้าเลือกสรรมา คนซื่อตรงจะอยู่กับพระองค์มั่นคงทุกวันใครซื่อตรงนะอยู่กับพระเจ้าได้ใครไม่ซื่อใครกบฏอยู่ไม่ได้ครับ มงกุฎสวรรค์เป็นของทุกท่านที่ซื่อตรงเอ่ยใครซื่อตรงพระเจ้าให้มงกุฎสวรรค์เหมือนที่แม่เป็นได้รับวันที่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมสองศูนย์แล้วตอนเป็นๆนะพวกเราที่ยังไม่ได้รับอยู่ตายไปแล้วรับทุกคนนะคะขอการรับใช้ในวันนี้จงเป็นที่ประจักษ์แจ้งทุกแห่งหนจงถึงแก่ญาติมิตรสนิทชนให้ทุกคนเหล่าหมู่ชนในโลกาให้เดินทางสว่างของพระเจ้าทุกค่ำเช้าอ่านพระคำทำตามงามทั่วลาภเพราะทุกชีวีที่เกิดมาต้องมรณาถูกพิพากษาไม่พ้นกรรมที่ทำไว้ใครทำดีได้ขึ้นหวันใครทำชั่วลงบึงไฟนรกแม่เป็นไปเห็นมาแล้วถึงมาบอกทุกวันไงให้พี่น้องกลับใจนะ กลับใจจากบาปขอบคุณพระเจ้าที่ให้ไปเห็นขอบคุณพระเจ้าที่ให้มาบอกขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมนช่วงนี้รับเชื่อพูดดังๆเลยครับพี่น้อง พูดดังๆเลยใครที่เจ็บป่วยผิดหวังหนี้สินกำพร้าอย่างร้างใครที่ลำบากใจเหลือเกินอยากฆ่าตัวตายไม่ต้องฆ่ามาหาพระเจ้า ยกเสียงขึ้นเลยค่ะ ข้าแต่พระบิดา ลูกปรารถนาพระองค์สุดใจ ด้วยชีวิตลูก ผูกผิดบาปมานาน ผีซาตานมาแย่งใจไป เคยทำผิดบาป ขอสารภาพกลับใจ ขอพระองค์ทรงอภัยเถิดเจ้าค่ะพระบิดา ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ขออัญเชิญพระองค์ทรงครอบครองบัลลังก์ชีวิตเปลี่ยนจิตใจใหม่ชุบชีพใหม่ปลดบาปและคำสาปแช่งปลดพันธนาการ ผีมารซาตานจากบรรพบุรุษที่เคยทำมา ขอพระบิดาทรงนำพาชีวิตลูกใหม่ ให้เปี่ยมล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ หยุดบาปเวรกรรม ทำแต่สิ่งดี ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ลูกเชื่อว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้าพระเยซูทรงมรณาสามวันก็ฟื้นคืนพระชนเพื่อกระทำให้ทุกชนชาติเป็นคนชอบธรรม ให้พ้นบาปและคำสาปแช่ง ให้พ้นบึงไฟนรก ลูกขอรับพระเยซูมาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดตลอดไป ขอพระองค์ทรงอวยพรชัย ลูกอธิษฐานด้วยความเชื่อ ขอบพระคุณพระเจ้า กราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้า ปรบมือถวายแก่พระเจ้า ปรบมือให้ลูกพระเจ้าคนใหม่ยินดีด้วยนะ เลิกบาปให้หมดพี่น้อง ทำแต่ความดีแข่งกับเวลา อ่า ช่วงนี้อธิษฐานเปิดประเทศไทยและประเทศทั่วโลกและพี่น้องที่เจ็บป่วยเอามือขวาวางบนหัวเลยนะคะ ไม่เป็นเอามือขวาวางบนหัว หายป่วยแล้ว ไม่ได้ทานยาเลย ขอบคุณพระเจ้า ยกเสียงขึ้นเลยค่ะ ขออนุญาตใช้ภาษาพระวิญญาณภาษาแปลกๆที่พระเจ้าชักปากไม่เป็นให้พูดไม่ใช่บทสวดค่ะ วะลากาเซโอโตโกฟาเนโอฟาเนกาเชโนตโกฟานาโกฟาเนกาชินตกาเซ โรฟาเนกาฟาเนกาชินตกาฟาเนกาทานังกาชินโกฟาเนกาชินตกาชินตโกโฟ ซอโรโกโฟเรกาเซขอพระเจ้าเทพระพรลงมา ขจัดมารผีร้ายในแผ่นดินออกให้หมด ขจัดความโลภโกรธหลงออกให้หมด ขจัดคนชั่วทั้งแผ่นดินเพคะพระกาชกุโดโกโฟนกันเต สงครามหมดไปการไหว้รูปเคารพหมดไปแก๊งคอลเซ็นเตอร์หมดไป แก๊งที่สัมสอนทางเพศให้หมดไปแก๊งแต่งตัวโป๊ให้หมดไปเพคะพระกาชกุโดโกชิ ขอพระเจ้าเทพระพรลงมาให้กับคุณอารีให้หายป่วยพระกาชกุโดโกชิ คุณลูกเจ้าเอลูกจงดีลูกจักริด ลูกดาวลูกดาวเรือง ลูกอภิญญาลูกสุพินลูกน้องเล็กน้องรวยน้องสอยเกินนอก ปาราคาเชโฮโรโฟรกาเซนันตกาชีนันตกาฟารกาเซ โซเชนกาตโรฟารกาเฟรกาชีนันตกาสาราตกาเซนโกฟารกาฟารกาชี เซรกาชีโรโกโฟรกาชีรกาเซ เดี๋ยวก่อนนะ วาลกาชีโรตโกโฟรกาเซนกาเซรกาขอพระเจ้าเทพระพรลงมาให้น้องอ้อยกับลูกบ่าวด้วยพระกาสิกุโรโกซี ขอพระเจ้าเทพระพรลงมาให้พี่น้องทุกท่าน ประกาศชีโรตโกโฟเจิมคนหลงให้กับจิตคนทำผิดให้กับใจประการกาชีโนตโกโฟรกาเซรกาเซ ลาตกาชีโนตโกโฟรกาเซนังกาซนากาชีโนตโกโฟรกาเซหานกาเซนากาเซ วัลกาเซนากาชีโนตโกโฟให้ลูกสุพินด้วยประกาศให้ลูกน้อยด้วยพ้นวิกฤตนะคะ แล้วก็ให้ลูกวรพรด้วยประกาศกุโตโกโฟรกาเซรกาชีโนตโกโฟให้ลูกโน้ตลูกไนท์ลูกสุกลูกเมลูกขิมหลานนิ้งหลานในนิวด้วยประกาศกุโตโกโฟรกาเซนากาเซขอพระเจ้าเทพพรลงมา ให้ลูกๆทุกคนที่ใจสัตย์ซื่อมือสะอาดน้องเล็กน้องรวยน้องสอยเกลือนอบด้วยนะคะประกาศกุโตโกโฟนากาเซฮานากาชีนากาเซนโตโกให้อยู่เย็นเป็นสุขปราศจากความอยู่ร้อนนอนทุกความยากจนเข็ญใจอันตรายใดๆไม่มาแผ่วพาน ลูกหลานของพระเจ้าธรรมิกชนของพระเจ้าต้องยืนยงพันชั่วอายุ ขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมน สิบนิ้วประนมและบังคมข้อลาต่อชาวลบมาฟังวาจาเศร้าเป็นนาเอ้ยว่าแม่เออฟังวาจาเศร้าเป็นนาเอ้ย ทางพระเจ้าทางบริสุทธิ์ให้หยุดบาป ให้พ้นคำสาปทางพระเจ้าได้เข้าสวรรค์ เป็นทางเดียวได้พ้นทุกข์สุขนิรันดร์ ทางสวรรค์ทางเดียวคือทางพระเยซู เรื่องโลกนี้ทิ้งไปเป็นตัวเก่า อย่าเก็บเอาความชั่วร้ายให้ทิ้งไป ทำตามพระคริสต์ได้ชีวิตใหม่ ตัวเก่าทิ้งไปรับชีพใหม่ในพระเยซูผู้ชนะโลก ฮาเลลูยา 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 กัลลาติยาซีโรปาราติยาเซเรเซ ฮาเลลูยา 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 วัลลาติยาซีโอปาราติยาเซเรเซ ฮาเลลูยา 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 ไม่ขี้ลักไม่ขี้จอนลาวนไม่เป็นคนพูดปดไม่กดไม่โกงไม่โด้งไม่ดันไม่ติรันฟันแทงไม่แย้งคนรักใครไม่ไหวรูปเคารพไร่ไร่ไม่ลวงประเวณีทำแต่ความดีพระเจ้าอวยพรนะแม่เออพระเจ้าอวยพร อ่านพระคัมภีร์ให้จบเล่ม สามหมื่นหนึ่งพันเก้าสิบแปด ข้อพระเจ้าอวยพรถึงลูกหลานหลินหลุนเลื่อนล่าลูดอ่านแล้วต้องทำตามนะพี่น้องผิดข้อเดียวคือผิดหมดนะคะอย่าให้ผิด ผิดข้อลักขโมยก็ไม่ได้ผิดข้อล่วงประเวณีก็ไม่ได้ผิดมองภาพโป๊ก็ไม่ได้ฟักลูกตาทิ้งดีกว่าตกอยู่ในนรกนะคะขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมนขอพระเจ้าอวยพรผู้ที่แชร์คลิปนี้ต่อเป็นท่อพระพรด้วยค่ะ Grace be with you สวัสดีค่ะ